สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงวีรกรรมการยำมั่วๆของทางเขมรที่เอาชุดไทยของเราไปใส่กันแบบว่ามั่วเลยนะครับ บางอันก็คือเราก็รู้แหละรูปแบบการแต่งกายของเราเป็นอย่างเงี้ยเขาก็พยายามทำตัวเป็น original โดยที่ใส่ลวดลายเป็นลวดลายของเขาเอง เป็นธงชาติเขมรบ้างอะไรบ้าง แต่แน่นอนไม่ว่าคุณจะใช้เป็นธงชาติเขมรหรือเป็นลายอะไรของเขาเนี่ยมันก็เห็นได้ชัดว่าสไตล์วิธีการแต่งเนี่ยมันเป็นแบบของไทยเลยก็ยังจะพยายามกันนะครับ คือมันไม่ใช่ว่าคือบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยเขาใส่เขาก็ไม่มีสิทธิ์มาเคลมยังไงซะมันก็เป็นของของเราเหมือนกับว่าเราเมตตาให้เขาใส่บ้าง แต่ว่ามันเคลมกันเรื่อยๆนะครับพูดกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วทางกลุ่มโซเชียลของเขมรก็เข้าใจผิดหรืออาจจะอยากเข้าใจผิดหรืออยากจะบิดเบือนอยู่แล้ว แต่ว่าแน่นอนว่ามันก็ต้องมีคนที่เข้าใจผิดและคิดไปเองแล้ว แล้วก็จะมีปัญหามีประเด็นมาขัดแย้งกับทางฝั่งไทย เหตุเกิดเหตุเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยเขมรโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยที่มีก่อเรื่องกันบ้างมีอะไรกันบ้างเนี่ยส่วนหนึ่งก็การรับข้อมูลที่ผิดๆนี่แหละครับมันไม่จบแล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะก็คือผลของปลายทางเนี่ยมันก็จะมีเรื่องความขัดแย้งไปเรื่อยๆแล้วถ้าเราปล่อยไว้เฉยๆเรายิ่งเอาชุดไทยไปทำอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้ชุดไทยเนี่ยโดนเข้าใจผิดว่าเอ้ยแต่งตัวแบบนี้ก็เป็นชุดไทยเหรออะไรเงี้ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเขาเอาชุดเราไปยำมั่วเหมือนศิลปะตัดแปะ วัฒนธรรมตัดแปะนะครับเอาไปแปะตรงนั้นไปไว้ตรงนั้น และแน่นอนนะครับว่าชาวต่างชาติมาก็มองว่าอ้าวชุดไทยเขาก็แต่งแบบนี้ด้วยเหรอมันไม่ถูกต้องนะครับเอาวัฒนธรรมเอาชุดของเราไปทำอย่างนี้แล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยมองเราแปลกๆ เราอาจจะมองว่าเอ้ยมันมายังไงนะครับมันไม่ได้เหมือนว่าเป็นของไทยไม่ได้เหมือนว่าเป็นของตัวเองเลยเขาจะมองด้วยซ้ำบางคนเขารู้แล้วล่ะว่าเป็นของไทยเขาก็จะมองด้วยซ้ำว่าเขมรเนี่ยไม่มีตัวตนไม่มีอัตลักษณ์อะไรต่างๆ ล่าสุดนะครับโอ้โหต้องบอกว่าวีรกรรมยำสุดๆเลยตัวตึงจริงๆนะคนนี้เอาพระสารีริกธาตุไปไว้บนหัว <laughs> ไม่รู้วิธีก็ไม่ถามด้วยนะครับว่ายังไงไงเอาไปใส่เลย ก็อย่างที่นะครับว่าต้องบอกว่าสุดจริงๆ เป็นตัวตึงในรุ่นของการอย่าใส่ชุดไทยแล้วก็เอามายำมั่วๆ ถ้าดูตามรูปนี้ก็คือ Miss Cambodia 2021 เป็นการประกวดนะครับผมโอ้โหไม่รู้จะว่าไงนะครับ ต้องบอกว่าตึงสุดในรุ่นประยุกต์สุดๆ <laughs> แต่ว่าประยุกต์ยังไงให้ดูเหมือนชุดไทยก็ยังเป็นชุดไทยแต่ว่าเอามาใส่มั่วๆเนี่ยชุดไทยก็เสียหายไปด้วย ฝั่งไทยก็เลยให้ดูนะครับว่าไอ้ตรงเนี้ย มันคืออะไร <laughs> พระสารีริกธาตุนะครับเอามาใส่ซะอย่างเงี้ย นี่นะครับ ก็เป็นที่บรรจุเมื่อกี้ผมบอกพระสารีริกธาตุต้องขออภัยนะครับเป็นที่บรรจุพระสารีริกธาตุจะทำเป็นแบบพระอบบ้างเป็นทำแบบเจดีย์ไทยบ้าง เขมรก็ create สุดๆนะครับแต่ว่าเป็นการ create ในแง่ลบมันมี create แบบสร้างสรรค์กับ create แบบแปลกประหลาดนะครับเขมรนี่จะหนักไปทางแปลกประหลาดมากกว่า คือแปลกประหลาดไม่แปลกประหลาดเปล่าครับก็คือเอาของไทยมาทำอย่างนี้นะครับโอ้โหเสียหายมากๆเลยทีเดียวคิดได้ยังไงนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ